อ้าว นี่ปกติขายอยู่เท่าไหร่คะ30นะคะค่ะเดี๋ยวนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่อ่างทองนะคะดิฉันอัยามาเนยรากลวัฒน์ค่ะวันนี้ค่ะพาท่านผู้ชมมาทานอาหารปักใต้นะคะที่กำลังสั่งอยู่ตรงนี้กับน้องอ้อยนะคะสาวสวยเจ้าของร้านค่ะนี่คือหมูหวาน เรียกได้ว่าของโปรดของอาจารย์พุ่มนะคะและวันนี้ค่ะเราก็มีนัดกับหัวหน้าส่วนค่ะหัวหน้าส่วนท่านนี้นะคะเป็นสาวสวยคนเก่งเพิ่งย้ายมาอยู่จังหวัดอ่างทองได้1 เดือนค่ะซึ่งท่านดูแลในเรื่องของการหาหลักประกันให้แรงงานนั่นคือประกันสังคมค่ะเดี๋ยวเรามีนัดกันที่ร้านนี้เดี๋ยวพุ่มไปหาก่อนนะคะว่าท่านมาถึงหรือยังค่ะไปคุยกันค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะปุ้มก็นั่งอยู่ในร้านครัวปักใต้ค่ะอยู่บนถนนโพพระยานะคะง่ายๆค่ะเยื้องๆกับเรือนจำจังหวัดอ่างทองหรือว่าถ้ามาเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนสตรีอ่างทองที่นี่นะคะบรรยากาศสบายๆค่ะโดยเฉพาะช่วงเช้านะคะจะมีต้มเลือดหมูมีโจ๊กแต่หัวหน้าส่วนที่เราจะมาคุยในวันนี้ค่ะท่านก็เป็นสาวเก่งคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในอ่างทองและดูแลในเรื่องของหลักประกันแรงงานนะคะวันนี้ค่ะเราขอต้อนรับและสวัสดีค่ะคุณนันทิยาพัวพันธ์นะคะประกันสังคมค่ะจังหวัดอ่างทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ ค่ะเราคงอยากคุยกันนะคะว่าคำว่าประกันสังคมนั้นแตกต่างกับประกันชีวิตอย่างไรต้องเรียนถามท่านก่อนนะคะว่าก่อนที่จะมาอยู่ที่อ่างทองนี้
ค่ะ
พี่อยู่ที่ไหนมาก่อนคะ
ค่ะเอาใกล้ๆเลยนะคะคุณปุ้ม
โอ้ต้องย้ายมาอ่างทองนานหรือยังคะเนี่ยกลับเข้ามาได้ประมาณกี่ถึงเดือนหรือยังคะ
ครบเดือนแล้วค่ะพี่ย้ายมาจากประกันสังคมจังหวัดชัยนาทนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มจังหวัดเดียวกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะใน4จังหวัดกลุ่มเดียวกันในภาคกลาง ย้ายมาทำงานที่จังหวัดอ่างทองกับท่านวิศวะเนี่ยเมื่อวันที่2เมษายนซึ่งถือว่าเป็นวันมงคลวันเกิดสมเด็จพระเทพพอดีค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เดือนเลย
เดือนหนึ่งเดือนพอดีนะคะในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณปุ้มถามถึงเรื่องงานประกันสังคมใช่ไหมคะ
ค่ะ
งานประกันสังคมเนี่ยนะคะมันเริ่มมาตั้ง 20 ปีแล้วนะคะ
อืม
เรียกว่าแตกลูกแตกหลานออกมาจากกระทรวงมหาดไทยนะคะสำหรับงานประกันสังคมเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องการสร้างหลักประกันชีวิตการทำงานให้กับแรงงานและลูกจ้างนะคะ
อืม
ฉะนั้นการทำงานประกันสังคมตามกฎหมายประกันสังคม และกฎหมายเงินทดแทนเนี่ยนะคะเพื่อจะให้ความมั่นใจกับลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง1คนขึ้นไป ได้รับหลักประกันนะคะถามว่าหลักประกันในเรื่องอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตการทำงานของคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยนะคะพอเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ย ไม่มีรายได้ละต้องหยุดงาน
ค่ะ
แล้วจะทำยังไงครอบครัวก็มีทีนี้กฎหมายตัวนี้เนี่ยมองถึงความมั่นคงก็คือใช้หลักการประกันสังคมหลักการประกันคืออะไรคะ คนจะต้องออกเงินถูกไหมคะไม่ว่าคุณจะซื้อประกันอะไรก็ตามจะต้องออกเงินตัวเองออกเงิน ผู้มีคนร่วมออกเงินด้วยแต่ประกันสังคมในประเทศไทยเราเนี่ยออกเงินถึง3ฝ่ายค่ะ
อืม ค่ะ
ออกเงินให้กับตัวลูกจ้างนะคะคือตัวลูกจ้างออกเงินเอง
ค่ะ ค่ะ
นายจ้างร่วมออกและรัฐบาลร่วมสมทบ ก็เรียกว่าประกันสังคมถามว่าลูกจ้างในสถานประกอบการ1คนซื้อประกันเนี่ยได้ประกันอะไร เรียกว่าประกันชีวิตอีกรูปแบบนึงก็ได้แต่มันครอบคลุมมากกว่า
อืม
คือจ่ายเงินเนี่ย 5% ของรายได้ตัวเอง แต่ได้ประกันถึง7เรื่องนะคะซึ่งกระทบการทำงานของเขาถ้าเกิดเหตุเหล่านี้ก็คือเมื่อเขาป่วยนะคะหรือเขาทุพพลภาพไปหรือเขาคลอดบุตรหรือเขาเสียชีวิต แล้วก็ยังมีเงินสงเคราะห์บุตรแล้วมีเรื่องว่างงานแล้วก็มีเรื่องของชราภาพเห็นไหมคะอันนี้ค่ะที่เป็นสิ่งซึ่งตอบสนองความต้องการของลูกจ้างคนทำงานทุกคนนะคะอันนี้คือกลุ่มซึ่งเราเรียกว่าแรงงานในระบบ นะคะ ทีนี้ความเข้าใจก็คือว่าการประกันเนี่ยเราให้เป็นหน้าที่ของนายจ้างที่จะต้องหักเงินของลูกจ้างแล้วตัวเองต้องออกเงินสมทบในขณะเดียวกันสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็จะตั้งเงิน ขอจากรัฐบาลจากเงินภาษีเป็นเงินอุดหนุนสมทบให้ ฉะนั้นถ้าเป็นลูกจ้างนี่เท่ากับว่าออกส่วนเดียวได้ตั้ง3ส่วนคืนมาถูกไหมคะค่ะ
ค่ะ อย่างนั้นต้องเรียนถามนะท่านผู้ชมคงอยากทราบนะคะว่าคำว่าคนที่จะต้องเข้าในระบบประกันสังคมเนี่ยค่ะเป็นลูกจ้างรายวันหรือลูกจ้างทั่วไปคือวันนี้นะคะมีโจทย์เข้ามาถามเยอะมากนะคะว่าถ้าเปิดธุรกิจขึ้นมาหนึ่งอย่างร้านค้าอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ต้องทำประกันสังคมให้กับลูกจ้างไหมแล้วก็จะกลับเข้ามาว่าไอ้5%ที่ท่านบอกมาเนี่ยค่ะสมมุติเงินเดือน1,000
อือฮึ
มันอัตราเท่าไหร่ถึงต้องทำประกันสังคมเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ ลูกจ้างที่มีการจ้างงาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเล็กๆน้อยๆที่มีการจ้างรายวันเล็กเข้าหมดเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
รายวันอะไรเงี้ย อ๋อค่ะ
ถามว่าทำไมถึงต้องเข้า ก็ถามกลับไปอีกว่าถ้ามีเหตุใดเกิดขึ้นกับลูกจ้างแล้วตัวนายจ้างดูแลได้ครอบคลุมถึงครอบครัวเขาไหม
อืม
ยากใช่ไหมคะแล้วเมื่อทำแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุณปุ้มถามว่า
ถามว่าคือจะ
ไม่ทำ
ไม่ค่ะถามว่าอัตราเนี่ยอัตรา5%เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะมีฐานเงินยังไง
สมมุติเงิน มีฐานเงินยังไงอะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
พี่ก็จะบอกว่า ฐานเงินประกันสังคมของประเทศไทยต่ำที่สุดในโลกนะคะ
ค่ะ
เราคิดว่า 5% เนี่ย 5% ของลูกจ้างเนี่ยนะคะ5 บาทพูดง่ายๆ3 บาทเก็บไปละเป็นเงินออมนะคะส่วนอีก2 บาทเนี่ยได้ถึง6 เรื่อง 6 เรื่องนี่คือเจ็บป่วยนะคะเจ็บป่วยคลอดบุตรเสียชีวิตทุพพลภาพสงเคราะห์บุตร ว่างงานแล้วถามว่าคิดฐานค่าจ้างยังไง คุณจะจ้างลูกจ้างเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ในแต่ละเดือนก็ตามนะคะแต่ฐานการคิดเราคิดตรงฐาน 1,650 ตามสุด
อ๋อค่ะ
นะคะสูงสุดไม่เกิน 15,000 นะคะ
อืม
มันก็จะอยู่ประมาณ 80 ถึง 750 บาท
อืม
ฉะนั้นถ้าลูกจ้างคนใดนะคะถูกหักเงินไปดูเลยค่ะในสลิปเงินเดือนท่านถูกหักเงินเข้ากองทุนประกันสังคมเท่าไหร่ถ้ามันเกินกว่า750นั้นไม่ถูกต้องแล้วนะคะ
อื
ค่ะ
ม
จะเห็นได้ว่าฐานเงินเดือนนี่มันล็อกอยู่นะคะฉะนั้นเงินที่เข้ามาอยู่ในระบบมันก็อยู่ในฐานที่ล็อกอันนี้เพราะฉะนั้นคนที่ออมเป็นเงินออมชราภาพเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายแต่ดีกว่าไม่มีอะไรเลย คิดง่ายๆท่านถูกหัก5 บาท3 บาทเก็บใส่กระปุกไว้แล้วโดยมีนายจ้างร่วมออกด้วยนะคะส่วนอีก2
ค่ะ
บาท ได้อีกตั้ง6 เรื่องนะคะแล้วยังใน6 เรื่องนี้ถ้าหยุดงานก็ยังมีเงินทดแทนหรืออย่างทุพพลภาพก็จะมีเงินเลี้ยงตัวเองตลอดชีวิต
อย่างนั้นสมมุติว่าถ้าเงินเดือนลูกน้อง10,000 บาท เมื่อกี้ทางท่านประกันบอกว่า มีการจ่าย5%แต่ว่า3ส่วน
5%
ถ้าเกิดเงินเดือน10,000
ค่ะ
บาทเนี่ยค่ะเราจะหักลูกจ้างเท่าไหร่
ค่ะ 1 บาท 5% ออกไปเลยจาก 10,000 เลยค่ะ
ก็คือ500 บาท
ใช่ค่ะ
500 บาทคือหักจากลูกจ้างแล้วทาง
ค่ะ นายจ้างสมทบเข้าไปอีก500
ก็เป็น1,000
1,000ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วรัฐบาลอีก500
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาจะได้คือ1,500 บาท
ใช่ค่ะแต่ใน 1,500 เนี่ยในส่วนของออมชราภาพเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นส่วนของนายจ้างกับลูกจ้างเท่านั้นเป็นหลักการออมที่เก็บไปด้วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องถามแทนผู้ประกอบการว่าไอ้500
ค่ะ
บาทที่ทางบริษัทออกให้กับลูกจ้างเนี่ยจะเป็นนำหักภาษีหรืออะไรได้ไหมคะ
ได้ค่ะแม้กระทั่งตัวลูกจ้างนะคะที่เสียเงินสมทบอ่ะก็เอาส่วนเนี้ยไปหักลดหย่อนภาษีได้นายจ้างก็เหมือนกันนะคะทางมันก็จะมีแบบฟอร์มของสรรพากรอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าเงินในส่วนที่ส่งประกันสังคมเนี่ยสามารถหักได้
อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะในทุกสิ้นปีค่ะจะมีคนมาขอใบอันนี้เพื่อไปหักลดหย่อนภาษีนะคะค่ะ
ค่ะต้องเรียนถามต่อนะคะท่านผู้ชมคงอยากทราบแล้วนะคะว่าแล้วร้านค้าทั่วไปอย่างร้านอาหารทั่วๆไปอะค่ะถ้าเขาไม่มีฐานเงินเดือนประจำล่ะคะทำประกันสังคมอย่างเช่นอาจจะเป็นลูกจ้างรายวันวันนี้ได้80
ค่ะ
บาทอะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย
นี่ค่ะ เนี่ยนะคะประเด็นสำคัญเนี่ยนะคะที่คือเรื่องที่
ค่ะ
เป็นความเป็นจริง
ค่ะท่าน
นะคะแล้วส่วนใหญ่ลูกร้านประกอบไอ้ร้านอาหารเนี่ยจะเป็นในครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหมคนในครอบครัวนี่เราถือว่าไม่ใช่แรงงานในระบบละ ใช่ไหมคะเป็นทำครอบครัวนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยไม่แต่ก็ยังมีการเรียกร้อง ที่อยากจะได้ประกันสังคม
อืม
ตรงนี้แหละค่ะเป็นปีนี้เป็นปีแรก
อืม
ที่รัฐบาลนะคะ ได้ออกให้มีการประกันกับแรงงานนอกระบบคือประชาชนทั่วไปที่มีรายได้และประสงค์จะเข้ามา
อ๋อค่ะ
นี่แหละเราเรียกแรงงานนอกระบบนะคะแต่เบี้ยประกันเนี่ยจะถูก
ค่ะ
กว่าคนในระบบเพราะมีแค่2ทางเลือกคือ100กับ150แต่ยังอยู่ในหลักการที่รัฐบาลร่วมสมทบ นะคะ การได้เงินตรงนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากคนในระบบนะคะคนในระบบเขาออกมากใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีคนร่วมออกทั้งสองใช่ไหมคะแต่นี่เรามาเป็นแรงงานนอกระบบประชาชนทั่วไปมีรายได้น้อยอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีรัฐออกเข้าตัวเขาออก แล้วก็สิ่งที่ได้คือได้เป็นเงินเหมือนกันเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะถามว่า เสีย100 บาทเนี่ยนะคะในช่วงนี้กฎหมายมีผลบังคับแล้วนะคะกฎหมายเพิ่งออกใหม่ๆสดๆเลยเป็นพระราชกฤษฎีกา
ค่ะ
ค่ะเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมนี้เอง
ค่ะ
นะคะกลุ่มนี้จะแตกต่างจากแรงงานในระบบเลยคือซื้อ100 บาท เสียแค่70 บาท นะคะได้3เรื่องได้เป็นเงินทดแทนนะคะเจ็บป่วยเป็นผู้ป่วยในได้
เดี๋ยวนะคะซื้อ100 บาท40 40ตรงนี้ไม่เข้าใจค่ะนะ
คือรัฐบาลร่วมสมทบ
อ๋อ30 บาท
ค่ะราคา100 บาท ผู้เอาประกัน เสียแค่
70
70รัฐก็จะออกเงินสมทบให้อีก30 บาท
อืม
แล้วเขาก็จะได้3เรื่องเป็นเงินทดแทน
ค่ะ
นะคะคือถ้าเจ็บป่วยเป็นผู้ป่วยในได้วันละ200นะคะถ้าทุพพลภาพก็ได้เดือนละ500 บาท15 ปีแล้วถ้าเสียชีวิต
อืม
ผู้จัดการศพก็ได้ค่าทำศพ
อืม
นะคะอันนี้คือทางเลือกหนึ่งในราคา100 บาท อีกทางเลือกหนึ่ง150 บาท ต่อเดือนนะคะ เสีย ผู้เอาประกันเสีย100 เดียวรัฐบาลสมทบอีก50 บาท ได้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือได้เงินออมไว้เมื่อตอนอายุ60เรียกว่าได้บำเหน็จชราภาพนะคะไอ้ตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่จะอุดช่องว่าง สำหรับคนซึ่งเป็นร้านค้าเล็กๆน้อยๆนะคะก็ถือว่า
ไม่มีเงินเก็บ
ลูกจ้างก็ไปรับจ้างทั่วไปรายวงรายวันอะไรมาอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ส่งตัวเขาเองได้เหรอคะ
ส่งเข้าตัวเขาเองค่ะ
อ๋
ได้ค่ะ
อ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเขาต้องไปแสดงความจำนงเพราะอันนี้เราเรียกว่าสมัครใจไม่ใช่บังคับไอแรงงานในระบบนั้นเราบังคับถูกไหมคะมีกฎหมายบังคับส่วนแรงงานนอกระบบที่ให้สมัครใจพอสมัครใจแล้วสิ่งที่ต้องแสดงก็คือว่าเอาบัตรประจำตัวประชาชนถ่ายสำเนานะคะแล้วก็ไปยื่นเรื่องส่งเงิน เลยทุกเดือนนะคะ สิ่งที่เป็นพิเศษสำหรับพระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือให้สิทธิพิเศษกับการออมเพิ่มเติม ถ้าสมมุติคุณสนใจทางเลือก150 บาทที่รัฐบาล ร่วมสมทบ50 บาท คุณออกเอง100 บาท แล้วคุณบอกคุณต้องการจะสะสมเงินไว้ตอนอายุ60อีก คุณก็สามารถจะสมทบเพิ่มได้ในกรณีนี้ได้อีกเดือนละพัน
อืม
นะคะหรือว่าจะจ่ายล่วงหน้า
เหมือนฝากแบงก์อะนะฝากออมทรัพย์อะนะพี่
ใช่ค่ะ ค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ หรือว่าจะจ่ายล่วงหน้าก่อน ทั้งปีก็ได้เพียง1 ปี แต่ไม่มีการให้จ่ายย้อนหลัง นะคะ
มีดอกเบี้ยให้ไหมคะพี่
เราไม่เรียกว่าดอกเบี้ยนะคะ ในเงินกองทุนทุกอย่างเนี่ย จะเรียกว่าดอกผล
ดอกผล
เพราะดอกผลนี่กองทุนเหล่านี้เนี่ยเมื่อรัฐบาลร่วมสมทบเนี่ยนะคะรัฐบาลถ้าเกิดว่ารัฐบาลค้ำประกันถูกไหมคะค้ำประกันกองทุนไม่ต้องมั่นคง
อืม
แล้วการไปลงทุนเนี่ย สิ่งที่ต้องรับประกันก็คือดอกผลเนี่ยมันต้องมากกว่าดอกเบี้ย
ค่ะ
นะคะการคิดการออมมันต้องได้กับดอกเบี้ยที่ผ่านมา แล้วการทำงานอย่างเนี้ยมันจะต้องมีคนดูแล คนดูแลนี่ไม่ใช่ตัวสำนักงานประกันสังคมนะคะ มันจะเป็นลักษณะของคณะกรรมการค่ะ คณะกรรมการนี่มันก็จะต้องมาเป็นไตรภาคี3ฝ่าย คือฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายนายจ้างลูกจ้างนะคะ แล้วกองทุนก็กองทุนแยกเฉพาะ แรงงานในระบบกองทุนประกันสังคมก็อันนึง แรงงานนอกระบบเรื่องใหม่นี่ก็อีกกองทุนหนึ่งนะคะ
อืม
จะห้ามใช้ด้วยกันนะคะ แยกส่วนกันใช้ แล้วการทำงานในลักษณะที่เรียกว่า หน่วยราชการเป็นตัวกลางเนี่ยนะคะนั้นการทำงานเนี่ยมันจะต้องฟังความคิดเห็น อย่างคุณปุ้มจะเห็นได้เลยว่าใน 20 ปี ที่ผ่านมาของการประกันสังคม เจ้าหน้าที่น้อยมาก แต่เราทำไมทำงานได้ นั่นก็คือเครือข่ายการทำงานคือนายจ้างลูกจ้าง อย่างลูกจ้างในสถานประกอบการบางที่เนี่ย เอ๊ะ ทำไมเพื่อนในบริษัทนี้ได้ทำไมเราไม่ได้ ก็จะมาบอกเรา เราก็จะช่วยเข้าไปดู นั่นก็คือการทำงาน โดยลักษณะเช่นนี้มีการทำงานเป็นลักษณะช่วยเหลือกัน แล้วการทำงานอย่างนี้นี่แหละค่ะ เป็นคณะกรรมการประกันสังคม แล้วคณะกรรมการประกันสังคมถามว่ามาจากไหน ถูกไหมคะ ที่จะดูแลเงินกองทุนใหญ่ๆเนี่ย กฎหมายก็กำหนดอีกว่าถ้าในระดับส่วนกลางก็ต้องปลัดกระทรวง ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ผู้แทนกระทรวงการคลัง ส่วนนายจ้างก็ให้เลือกกันขึ้นมาเป็นผู้แทนนายจ้าง5 คน ส่วนลูกจ้างก็เลือกมาจากสหภาพ5 คนเข้ามาเป็นบอร์ด แล้วบอร์ดเองเนี่ยก็ดูแลมาถึงจังหวัด ให้มีคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัด
อืม
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานคณะอนุกรรมการนี้ แล้วให้ประกันสังคมเป็นเลขานุการ